ครับขออนุญาตยืนแล้วกันนะครับ ต้องแนะนำตัวเองนิดนะคือผมรองศาสตราจารย์ดรวัฒนพงษ์เกิดทองมีนะครับ จากสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และทรัพยากรมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับที่นครศรีธรรมราช นะครับ คืองานที่นำเสนอในที่นี้เป็นนวัตกรรมที่เราอาจจะพูดในเรื่องของ ในเรื่องการเรียนการสอนนะอาจจะต่างจากงานที่ท่านผู้มีเกียรติได้ฟังใน2งานที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ที่เห็นที่หน้าจอนี่จะเป็นเครื่องต้นแบบนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็ภาพขวาสุดนี่จะเป็นตัวที่ให้เห็นว่ามีกำลังขยายขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะคือเราตั้งชื่อว่า lekOscOpe นะครับเพราะว่าผมพยายามใช้ชื่อเล่นตัวเองมาเป็นตัวโปรโมทชิ้นงานที่พัฒนาขึ้นมานะครับเราใช้ว่าเป็นกล้องจุลทรรศน์เพื่อการเรียนการสอนชนิดพกพา นะครับคราวนี้เรามาดูรายละเอียดนี้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับก็คือเทรนด์ในขณะนี้ที่พวกเราเจอก็คือเราพยายามที่จะพัฒนาการเรียนการสอนนะครับโดยพยายามเชื่อมโยงในเรื่องของผมใช้คำว่าสหวิทยาสรรค์ นะครับซึ่งในที่มาที่ไปคือเราพยายามเชื่อมโยงวิทยาการต่างๆกับงานสร้างสรรค์นะครับเพื่อได้มาซึ่ง นักเรียนในอนาคตหรือว่าบัณฑิตในอนาคตที่มีความสามารถในการ integrate ความรู้ในหลากสาขากันได้นะครับ เพราะเราเจอว่าคำคำนี้มาจากสิ่งที่เราเจอในยุคนี้คือ Science นะครับก็คือวิทยาศาสตร์ นะครับเทคโนโลยี นะครับ Engineering แล้วก็สุดท้ายคือ Mathematics ก็คือคำว่า STEM นั่นเองนะครับซึ่งเป็นคำที่ฮิตมากในยุคนี้นะครับซึ่งพยายามโปรโมทในเรื่องการเรียนการสอนขึ้นมานะครับคราวนี้ก็คือจุดมุ่งหวังอย่างที่บอกไปแล้วเราต้องการคนรุ่นใหม่ในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูในผลการเรียนการสอนทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในช่วง slow down หมดเลยนะครับเรามี นักเรียนม.6 ที่สอบ O-NET นะฮะซึ่งคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในทุกวิชาเลยนะครับเพราะเราบอกว่าถ้าเราไม่ทำจุดตรงนี้ขึ้นมาในอนาคตเนี่ยเราจะมีบัณฑิต หรือว่าคนที่มาแทนที่เรานี่เป็นยังไงนะฮะนั่นคือเราพยายามที่จะโปรโมทเรื่องของ STEM นะครับคราวนี้ผมก็พยายามที่จะทำตรงนี้เข้ามานะคือจริงๆแล้วที่มาที่ไปของ lekOscOpe เกิดจากการที่ผมเป็นนักประดิษฐ์เครื่องพิมพ์3มิติมาก่อน นะครับก็ได้รางวัลระดับนานาชาติจากเจนีวามาได้รางวัลวิจัยจากสภาวิจัยแห่งชาติมานะฮะแล้วก็เราโปรโมทเครื่องพิมพ์ตรงนี้เพื่อใช้ในการเรียนการสอน คราวนี้ปัญหาคือเครื่องพิมพ์ก็คือเหมือนเรามีเครื่องพิมพ์ dot matrix ที่บ้านหรือว่าเลเซอร์ที่บ้านปัญหาคือเราจะพิมพ์อะไร นะนั่นคือปัญหาที่เราเจอมาเราร่วมกับโครงการสารสนเทศของสมเด็จพระเทพนะครับไปที่มหาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ปัญหาคือครูก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะฉะนั้นปัญหาคือเราต้องคิดวิธีการในการที่จะเอาเคสมาเป็นตัวจับว่าได้เครื่องพิมพ์แล้วมันทำอะไรได้บ้างนั่นคือเป็นจุดหลักที่เราพัฒนา lekOscOpe เป็นต้นมานะครับ ผมข้ามตรงนี้ไปแล้วครับ นะฮะแล้วพยายามแต่งกลอนนิดหน่อยว่าจริง ๆ แล้ว STEM มันก็ไม่พ้นกับเรื่องของ Project Based Learning ที่เราเรียนมา หรือว่า Learning by Doing นะฮะเพื่อมุ่งหวังในเรื่องของ lifelong learning ให้กับเด็กนะครับในอนาคต นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราพยายามปลูกฝังว่าตัวอย่างเคสที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูในที่นี้จะโชว์ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มีโอกาสชม ก็คือว่าเราเอาโจทย์ทางด้านชีววิทยามานะครับและมาเชื่อมโยงก็คือเราอยากสร้างกล้องจุลทรรศน์โดยใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ แล้วก็ใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีก็คือเครื่องพิมพ์3มิติเป็นตัวปริ้นขึ้นมานะครับนะก็เราบอกว่า จุดหลักที่เราพยายามพัฒนาเครื่องพิมพ์พัฒนากล้องก็คือว่ากล้องที่มีอยู่ตอนนี้ปัญหาคือว่า มันเป็นครุภัณฑ์ โอกาสที่เด็กไปสัมผัสยากมากนะเราไปที่โรงเรียนนี่คือทุกถามว่าโรงเรียนมีไหมกล้องจุลทรรศน์ที่เป็นครุภัณฑ์มีหมดเลยครับ แต่ว่าอยู่ในห้องหลังห้องล็อกกุญแจสายยู2ชั้นไว้นะครับ เพราะราคาแพงมากนั่นคือเป็นปัญหานะครับ แล้วก็เด็กไม่สามารถยืมออกนอกห้องเรียนได้ รัฐบาลนะพยายามที่จะบอกว่าให้เลิกเรียนบ่าย2 โมงเพื่อสร้างกิจกรรมให้เด็ก แต่ปัญหาคือเด็กไม่สามารถยืมกล้องพวกนี้ออกนอกห้องได้เลย นะครับ เพราะนั่นคือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องการกล้องขยาย นะที่ทำงานมากกว่ากล้องขยายส่องพระธรรมดา นะครับนะนั่นคือเราเป็นที่มาที่ไปของ lekOscOpe นะครับ ที่มาที่ไปอีกจุดนึงก็คือว่าในต่างประเทศนี้ถ้าท่านผู้มีเกียรติได้มีโอกาสตามข่าวเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของกล้อง Phone Scope นะซึ่งทางทีมงานที่สแตนฟอร์ดเป็นคนพัฒนาขึ้นมานะในรูปแบบของกระดาษนะและให้เด็กได้เรียนรู้ในการทำด้วยตัวเองขึ้นมานะครับรูปซ้ายบนนั้นคือจะเป็นต้นแบบนะครับซึ่งเป็นกระดาษ นะแต่ปัญหาคือมาใช้ที่บ้านเรานี่มันคงไม่ได้ เพราะว่ากระดาษเนี่ย นะฮะต้องใช้วิธีการตัดพิเศษ คือใช้เลเซอร์ในการตัด นะครับไม่งั้นเนี่ยเอามาตัดด้วยกรรไกรนี่ไม่สามารถเอามาประกอบได้แน่นอน แล้วใช้สักพักจะเจอเรื่องความชื้นด้วย เรื่องของการบิดงอในขณะพกพาด้วยนะครับก็เลยเป็นปัญหาว่าเราต้องพัฒนาอะไรขึ้นมา ซึ่งเป็นโนว์ฮาวของเราเองนะครับ ในประเทศไทยเองนะฮะทีมงานจาก n e c t e c h ก็มีพัฒนากล้องนะครับนะแต่ว่าจุดหลักก็คือจะใช้เป็นลักษณะของพัฒนาเลนส์ขึ้นมานะฮะที่แปะอยู่บนตัวสมาร์ทโฟน นะครับแล้วก็ใช้วิธีการปริ้นชิ้นส่วนนี้ขึ้นมาเพื่อปรับโฟกัส นะฮะแต่ว่า segment ของการใช้งานอาจจะต่างจาก lekOscOpe นะครับเพราะว่านี้คือจะเน้นในกลุ่มของนักเรียนที่อาจจะอยู่ในอะไรฮะกลุ่มด้านบนที่มีสมาร์ทโฟนของตัวเองนะฮะคือสามารถพกสมาร์ทโฟนไปโรงเรียนได้ อย่างเด็กประถมกับเด็กมัธยมต้นเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยยังไม่มีสมาร์ทโฟนของตัวเอง ยังเป็นกลุ่มที่ใช้งาน 2G อยู่ก็มีนะครับเพราะฉะนั้น segment ในการใช้งานก็คืออาจจะไม่ใช่เป็น segment ของ lekOscOpe ที่ overlap กันอยู่ นะครับ เราบอก lekOscOpe นะฮะราคาถูกน้ำหนักเบานะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันสามารถพิมพ์ขึ้นรูปได้เองหากคุณมีเครื่องพิมพ์3มิติ นะฮะที่โรงเรียนในอนาคต นะตอนนี้เราไปที่ราชภัฏทั่วประเทศราชภัฏกำลังส่งมอบความรู้เรื่อง 3D Printing ต่อไปที่โรงเรียนในเครือข่าย นะครับก็คิดว่าในอนาคตก็คือสามารถปริ้นชิ้นงานนี้มาเป็นต้นแบบในการใช้งานได้ นะครับออกแบบเพื่อรองรับการเปลี่ยนเลนส์ได้นะฮะเดี๋ยวจะฉายภาพให้เห็นว่าเราใช้เลนส์แบบไหนนะฮะทำให้ราคาที่ออกมาเป็นราคาที่ บางหน่วยงานสามารถใช้ช่องทาง CSR ในการพิมพ์เพื่อแจกหรือว่าฉีดรูปขึ้นมาเพื่อแจกกับโรงเรียนนะในแต่ละท้องที่ได้ นะครับเราใช้เลนส์ CCTV ธรรมดาซึ่งมีขายในร้านอะไหล่ทั่วๆไป นะครับก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน100 บาท นะครับในการซื้อเป็น volume ขึ้นมานะฮะกำลังขยายอยู่ที่ประมาณ 25 เท่า นะครับ นะนั่นคือจะเป็นตัว lekOscOpe นะครับนี่คือดีไซน์นะครับเป็น CAD design ที่สามารถส่งเข้าสู่กระบวนการในการสร้างแม่พิมพ์แล้วก็ฉีดขึ้นรูปพลาสติกได้ นะครับแล้วก็นี่คือต้นแบบนะเนื่องจากว่าเรามี 3D Printing เรามี 3D Printer ตัวเองก็เลยสามารถทำอะไรฮะสามารถปรับปรุง จุดบกพร่องในเวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันใหม่ได้ นะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งพากระบวนการในการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมมาช่วย นะครับอันนี้คือต้นทุนในต่อชิ้นนะครับนะก็คือจำนวนน้อยชิ้นอยู่ที่ประมาณ170ต้นๆนะครับ มีชิ้นส่วนพลาสติก5ชิ้นนะครับราคาต้นทุนในแง่ของ raw material จริงๆก็คือ20 บาทนะครับแล้วก็อย่างที่กล่าวไปแล้วคือสามารถนำไปสร้างเป็นแม่พิมพ์ได้เลยในกรณีต้องการเป็น mass ขึ้นมานะครับเลนส์ CCTV ราคาที่ผม quote ตรงนี้คือราคาที่เราซื้อเป็นชิ้นนะครับก็คือ140 บาท นะครับก็ซื้อได้จากผู้ผลิตทั่วไปนะครับแล้วก็ผู้นำเข้าหลายรายที่ในประเทศก็มีอยู่ นะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือไม่เกิน10 บาท นะฮะมีเอาไว้ในการที่อย่างที่เด็กไปออกนิเวศวิทยานะฮะในตอนกลางคืนนะครับไม่สามารถหาแหล่งกำเนิดแสงในการที่จะเป็นต้นกำเนิดได้เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับก็คือ ตัวนี้นะฮะไม่ต้องใช้สมาร์ทโฟน ดูผ่านกล้องดูผ่านสายตาได้เลยฮะเดี๋ยวจะ demo ให้ดู นะครับแล้วก็จิปาถะอีก2 บาทนะฮะก็คือรวมแล้ว172 บาทนะครับต่อชิ้นผลิตเป็นจำนวนน้อยชิ้น นะครับ กำลังขยายนะฮะรูปที่เห็นนี้จะเป็นรูปของน่าจะเป็นรังไข่ ของดอกบัวนะฮะนะก็สามารถเห็นเซลล์ต่างๆที่อยู่ภายในได้นะครับนะก็อาจจะเป็นการเรียนการสอนในเรื่องของชีววิทยาเบื้องต้นให้กับเด็ก นะฮะเราได้สอนเด็กให้สามารถที่จะเตรียมสไลด์ได้ นะครับคือตัวผมจะไม่ค่อยคือต้องขออภัยว่าตัวผมจะไม่ค่อยเชื่อมั่นกับระบบการเรียนการสอนประเภทที่ถ่ายรูปปั๊บ แล้วก็บอกว่ามีกระบวนการเรียนรู้เกิดขึ้น ผมไม่เชื่อตรงนั้น ผมเชื่อว่ากระบวนการเรียนการสอนแบบเดิมที่ผมผ่านมาเนี่ยก็คือประเภทที่ว่าเห็นภาพในกล้องแล้วก็เอาภาพมาวาดเป็นรูปบนกระดาษ และมีการระบายสีขึ้นมาเนี่ยเป็นกระบวนการทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในสมองขึ้นมานะครับซึ่งในอดีตเราเชื่อว่าประสบความสำเร็จ แต่เรากำลังโดนล้างด้วยเทคโนโลยีหลายอย่างเช่น iPhone สามารถถ่ายรูปได้แล้วบอกได้รูปกลับไปคืออะไรก็คือได้รูปหนึ่งรูปกลับไป นะไม่มีกระบวนการที่บอกตรงไหนคือนิวเคลียสตรงไหนคือโปรโตพลาสอะไรก็ว่าไป นั่นคือมันเป็นไงฮะมันไฮเทคเกินไปกว่าเด็กในยุคใน segment บาง segment ที่จะรับได้ นะครับก็เลยมองว่าตรงนี้ไม่ต้องการ iPhone เราต้องการกระบวนการที่เอารูปมาแล้วยังเขียนบนกระดาษเหมือนเดิม ใช้วิธีการวาดรูประบายสีเหมือนเดิมนะฮะนะผมเชื่อมั่นตรงนั้นนะเพราะกระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะก็เจอว่ามันเป็นจุดบอดของการเรียนการสอนในปัจจุบันที่เป็นไฮเทคเกินไป นะครับ ก็กรณีที่เป็นมดนะฮะก็สามารถที่จะซูมเพื่อเห็นหนวดหรือว่าเห็นภายในของ ส่วนของร่างกายต่างๆนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนเข้ามานะฮะที่เด็กสามารถเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นมาเพิ่มเติมได้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างภาพที่ขยายโดยใช้ CCTV นะฮะเลนส์นะผนวกกับตัวกล้องที่เราดีไซน์ขึ้นมานะครับปรับเปลี่ยนชนิดเลนส์ได้ เพราะว่าเลนส์ของ CCTV ข้อดีคือว่าตัวอะไรฮะตัวแพ็กเกจอันเดียวกันเนี่ยแต่กำลังขยายต่างกัน เพราะเราสามารถที่จะใช้ดีไซน์เดิมในการเปลี่ยนเลนส์ได้คือใช้เลนส์ที่มีกำลังขยายดีขึ้นมาเสียบแทนอันเก่า นะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนดีไซน์ในแง่ของโครงสร้างอย่างอื่นที่เราออกแบบมานะครับ กลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มนี้ฮะ6-14 ปีนะตัวเลขก็คือในข้อมูลก็คือปี 55 นี่มีอยู่ 7.4 ล้านคน นะครับ 7.4 ล้านคน เพราะฉะนั้นเราบอกว่ากลุ่มนี้ถ้าเราสามารถที่จะ provide เครื่องมืออะไรบางอย่างในการเรียนรู้ได้ ใช้เวลาหลังบ่าย2โมงได้ หรือว่าเรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนรู้ทุกเวลาได้เนี่ยมันจะเกิด Impact ขนาดไหน นะครับนะเราบอกว่า lekOscOpe ก็คือ lab based learning นะหรือว่า learning by doing นะฮะหรือว่าการเรียนรู้ตามอัธยาศัยนะครับนะก็จะก่อให้เกิดถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีvolume ขายแค่ 0.1%เนี่ยฮะ นะครับเราสามารถขายอยู่ที่ประมาณ 7,400 ชิ้น นะครับนะนั่นคือมองในแง่ที่เป็น worst case คือขายไม่ได้เลยคือ 0.1% ขายได้น้อยมากนะครับถ้ามองในแง่ดีขึ้นคือแค่ 1%นะฮะสามารถที่จะหา CSR หรือว่าไปคุยกับทางสพทอะไรนี่ผมยังไม่ได้คุยตรงนั้นนะครับนะ1%ก็คืออยู่ที่ 74,000 ชิ้น นะครับอันนี้คือสามารถผลิตเป็น mass ได้แล้วคือสร้างเป็นแม่พิมพ์ก็ฉีดพลาสติกเลยแล้ว นะครับแต่ผมไม่ได้คำนวณในเรื่องของผลตอบแทนอะไรกลับมานะฮะตรงนั้นนี่เราไม่ได้เป็นนักวิจัยในสาขานั้นนะครับเพราะเราบอกว่าเราอยากให้lekOscOpe เนี่ย ทำให้ STEM มันเป็นจริงได้ในแง่ของการใช้งานในการเรียนการสอน นะครับนั่นคือเป็นความคาดหวังของฝั่งนักวิจัยอย่างผม นะครับ เราบอกว่าเราอยากสร้างกระบวนการเรียนรู้และจดจำอย่างที่บอกแล้วผมไม่เชื่อในกระบวนการที่ถ่ายภาพมาแล้วได้ผลลัพธ์และจบ นะครับเราเชื่อกระบวนการที่เกิด perception เกิดกระบวนการ learning ในสมองนะฮะและเกิดความจดจำขึ้นมามากกว่า นะครับกลับไปสู่การเรียนรู้ในอดีตที่เราเชื่อมั่นมากกว่า นะครับแล้วก็เปิดโลกการเรียนรู้ไร้ขีดจำกัดนะด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือทางชีววิทยา นะครับเรายัง aim ในอีกอย่างคือว่าให้เด็กประกอบด้วยตัวเอง นะฮะคือชิ้นส่วน 4-5 ชิ้นนี่เราอยากให้เขาประกอบด้วยตัวเองเป็นความสนุกอะไรบางอย่างที่เราถ่ายทอดด้วยทักษะเชิงช่างให้เขา นะครับพิมพ์เป็นคล้ายๆเป็นอะไรฮะคล้ายๆเป็นตัวการ์ตูนญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ฮะเป็นแผ่นมานะฉีกเป็นพลาสติกแบบนั้นเลยแล้วก็มาตัด แล้วก็มาเสียบเลยแล้วก็ใช้น็อตยึดเข้าด้วยกันเราสอนเขาเรื่องการใช้เทคนิคการใช้ไขควง นะฮะการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆได้เป็นการปลูกฝังความเป็นช่างให้กับเด็ก นะฮะเราบอกว่าเด็กอยากเป็นหมอเป็นอะไรก็ไม่จำเป็นนะคือแต่ว่าความเป็นช่างอย่างเล็กๆน้อยๆนี่เขาควรจะมีอยู่นะครับนั่นคือเราสอนได้ นะอย่างคือ anywhere ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ใช้ที่ไหนก็ได้ anytime เมื่อไหร่ก็ได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับและมีความทนทาน นะครับเราอยากทำตรงนั้นนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือว่า เลี่ยงการใช้งานอะไรฮะเลี่ยงการใช้กล้องจุลทรรศน์ราคาแพง ซึ่งครูค่อนข้างจะกลัวในการเอามาให้ใช้งานเนี่ยฮะเพราะตัวเครื่องราคาหลักหมื่น ค่าเช็ดเลนส์แต่ละครั้งราคาหลักพัน นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากลบคำนี้ออกไปเพื่อให้เด็กได้ความรู้ที่เป็นอานิสงส์ที่เป็นประโยชน์กับเขามากกว่า นะครับ แนวคิดก็คือเราประกอบเราเป็นชิ้นงานตัวอย่างในการพิมพ์ให้กับครูที่เข้ามาอบรมกับเราในโครงการ STEM นะครับโดยใช้ 3D printer เป็นเครื่องมือ นะครับก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวปรินเตอร์ที่เราออกไปที่โรงเรียนนะฮะที่เรา ทำเป็นผลิตภัณฑ์ระดับหนึ่งนะฮะนะแต่ว่าก็คือกำลังการผลิตเราก็ไม่ได้มากมายนักนะฮะก็เป็นผลงานที่เกิดจาก ทางมหาลัยวลัยลักษณ์นะครับ แล้วก็เราพยายามผลิตเป็น mass นะฮะแล้วก็ใช้เลนส์ CCTV เป็นหลัก นะครับเข้าสู่การทดสอบและใช้งาน นะครับ ที่ผมนำมาให้ดูในที่นี้ก็คือจะเป็นตัวกล้องแบบแยกส่วนมาก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะมีโดมที่เราบรรจุเลนส์เข้าไปนะด้านบนนี้นะครับที่ผมบอกกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่าเราสามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ใหม่ได้นะครับแล้วก็ตัวที่จะยึดเลื่อนในแกน X นะครับซึ่งจะล็อกไว้นะคือถอดไม่ออก นะครับเพื่อกันคือกันเอาไว้ไม่ให้ถอดออกเพราะว่าเป็นชิ้นส่วนที่มันจะเป็นต้องล็อกอยู่กับตัวกล้องนะครับก็ในตรงนี้ก็จะมี3ส่วนพลาสติกก็คือชิ้นที่1ก็คือโดมด้านบน ชิ้นที่2คือฐานรองด้านล่างแล้วก็ กลไกขยับแกน X นะฮะที่อยู่อีกส่วน นะครับ เรารองรับการใช้สไลด์มาตรฐาน คือสไลด์ที่อยู่ในห้องแลบชีววิทยาทั่วไป นะครับแล้วเราทำอะไรได้กับสไลด์ตัวนี้ฮะคือเราสอนเด็กให้เตรียมสไลด์ได้ นะซึ่งเป็นทักษะอันหนึ่งที่อย่างน้อยเด็กควรจะมีอยู่นะฮะอย่างเช่นคนที่ อันนี้มันแตกนะคือจงใจไม่ได้จงใจให้แตกนะครับแต่ว่ามันไปหลายงานมันก็เลยแตกไปนะครับตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นตัวสปอร์อะไรบางอย่างคือผมไม่ได้มาในสายชีววิทยานะครับก็เลยบอกไม่ได้ในบางส่วนนะครับ จะมีชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งฮะที่เราออกแบบไว้เพื่อรองรับการติดตั้งตัวกระจกสไลด์มาตรฐานลงไปนะก็เสียบลงไป นะแล้วก็ล็อก นะครับคือ dimension มันจะล็อกกับตัวเลนส์ ตัวแผ่นสไลด์พอดีนะครับแล้วก็จากนั้นก็ เสียบเข้าไปในตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นทำนองนี้นะฮะ ก็จะสลับตรงนี้คือแกน y ตรงนี้แกน x นะฮะ แกนนี้มันดึงขึ้นลงได้นะนี่คือซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ในการใช้งานคือส่องเข้าหาแสงไฟ นะครับ คือไม่ต้องถอดแว่นก็ได้ผมพอดีผมใส่แว่นไม่ต้องถอดแว่นนะครับ นะแล้วก็ปรับเลื่อนเพื่อหาว่า sample อยู่ตรงไหน ครับ นะก็พอเจอ sample ก็เราสามารถมองเห็น sample ที่ขยายขึ้นมาประมาณ 25 เท่า คราวนี้ปัญหาคือว่าเอาแล้วบอกว่า anywhere anytime เกิดกลางคืนขึ้นมา มันไม่มีแสงอาทิตย์ใช้แสงจันทร์ส่องมันก็ไม่สว่าง นั่นคือที่มาของอิเล็กทรอนิกส์ 20 บาท ก็คือชิ้นส่วนที่อยู่ใน box เนี่ยฮะ นะครับ ก็ง่ายๆ เราสอนเด็กอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานด้วย เพราะว่าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีแหล่งกำเนิดแสง แล้วก็มีอะไรฮะ มี supply ก็คือเป็นแบตเตอรี่ธรรมดา นะครับ ถ้าดูปั๊บก็คือสวิตช์ นะเปิดปั๊บก็มีแสงออกมานะฮะ ก็ใช้งานได้ประมาณ น่าจะเป็น 1 เดือนต่อการเปิดตลอดเวลานะครับ แต่เด็กคงไม่ได้เปิดตลอดเวลานะครับ เราออกแบบให้สามารถยึดจับกับตัว ฐานนะฮะ โดยที่ไม่ต้องใช้น็อตเป็นตัวล็อกนะฮะ ก็ล็อกเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ในการใช้งานในที่มืดเราก็เปิดดู นะครับ แล้วก็ จะเชิญดูจะจับผมล็อกไปแล้วครับ จะเห็นไหมครับจะมี
Cut
นะ
Cook score.
เป็นสปอร์อะไรบางอย่างนะคือนี้เป็นงานที่นักศึกษาเราไป present ที่ R2M นะครับนะก็เลยเตรียมสไลด์นี้ไปนะผมก็เพิ่งได้เมื่อ 2 วันก่อน <laughs> ก็เลยยังไม่ทราบว่าคือชิ้นส่วนไหนนะครับ คือระดับผมคือผมมาในสายวิศวกรรมนะก็เตรียมได้เฉพาะจับมดมาแปะบนสไลด์แล้วก็ลองดูว่ามันขยายได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ สละเวลามา ฟังผมเล่าให้ฟังในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้นะครับครับขอบคุณครับ